ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีการสรุป ยอดขาย แต่ละภูมิภาคนะครับ ในการขายสินค้านะครับ ซึ่งเป็นการใช้โปรแกรม EXCEL ในการสรุปยอดขายนะครับ ครับผม อันนี้เป็นข้อมูลนะครับสำหรับ ตัวอย่างในการสรุปนะครับ การสรุปข้อมูลของยอดขายแต่ละพื้นที่เนี่ยในทุกๆสัปดาห์ทุกๆเดือนเนี่ยจะต้องมีการสรุปยอดขายนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะนำเสนอวันนี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างการสรุปยอดขาย นะครับของของแต่ละภูมิภาคครับ ในข้อมูลนี้จะมีภูมิภาคที่เราจะทำการสรุปมีสามภาคด้วยกันคือมี Central มี East มี West สามภูมิภาคนะครับ เรามาดูนะครับขั้นตอนการสรุป ผมขอสร้างเป็นชีตใหม่นะครับ ตั้งชื่อเป็นสรุปยอดขายนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ ในการสรุปก็คือเราสามารถใช้คำสั่งที่เป็น pivot table นะครับ ไปที่ insert และ pivot table นะครับ แล้วก็เลือกพื้นที่นะครับ ในการที่จะนำมาสรุปยอดขายก็คือพื้นที่ผมทำการไฮไลท์นะครับ ก็คือตั้งแต่ ขอบเขต เอ หนึ่ง จนถึง จี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งตั้งชื่อไว้เป็น table นะครับ table นะครับ โอเค แล้วผมต้องการให้ พื้นที่ออกมาในหน้าที่ ตัวนี้นะครับ ในหน้านี้ครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับ พื้นที่ก็จะมี เพราะฉะนั้นผมก็จะเลือกสรุปเช่น พื้นที่แล้วก็ดู สิ่งที่เราต้องการดูก็คือ total ก็คือยอดขายของแต่ละพื้นที่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ ที่เป็นยอดขายแต่ละภูมิภาคที่ ได้ตั้งโจทย์ไว้ตั้งแต่แรกว่าเราต้องการสรุปนะครับ ผมปรับนิดนึงนะครับ เราก็สามารถออกแบบปรับตัวเลขต่างๆ ให้เป็น ข้อมูลที่ดูดูค่อนข้างง่ายหน่อยนะ ผม format cell นิดนึงนะครับ ปรับทศนิยมนะครับ เราก็จะเห็นแต่ละภูมิภาคเห็นไหมครับ มียอดชัดเจนนะครับ นะครับ ก็เป็นการสรุปเบื้องต้นว่าแต่ละพื้นที่ของยอดขายมีอย่างไรบ้างนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเรื่องของการนำเสนอการสรุปยอดขายแต่ละพื้นที่ สั้นๆเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ